วิธีการขอใบเสร็จจากแอป Agoda กดเข้าไปที่ Agoda จากนั้นกดเข้ามาที่อื่นๆ จากนั้นกดเข้ามาที่ขอความช่วยเหลือ จากนั้นจะขึ้นมาในหน้านี้ กดเข้าไปที่ขอใบเสร็จออนไลน์ จากนั้นเราจะต้องเลือกการจองที่เราจองผ่าน Agoda เมื่อเลือกเข้าไปแล้ว จะขึ้นมาในหน้านี้ เป็นชื่อและเป็นอีเมล เราก็กดตกลงเขาจะส่งมาในอีเมลของเรา เราก็บอกว่าใช่ แล้วให้เราเช็คไปที่อีเมล เขาก็จะส่งขึ้นมาในอีเมลของเราเป็นแบบนี้ ก็สามารถกดดาวน์โหลดได้เลย เป็นการขอใบเสร็จออนไลน์ง่ายๆจาก Agoda โดยจะมีรายละเอียดของไฟลต์บินที่เราจองไว้ เป็นชื่อของเราและอีเมลของเรา ส่วนชื่อบริษัทและที่อยู่บริษัทณตอนนี้ยังไม่มีการอัปเดตให้สามารถใส่ได้